โรคที่ฆ่าชีวิตคนทั้งโลกอันดับหนึ่งก็คือ โรคมะเร็งมีมากถึง 16% นะคะของการเสียชีวิตทั้งหมดค่ะซึ่งเรียกว่ามากกว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคหัวใจเฉลี่ยแล้วประมาณ 2-3 เท่าค่ะ นั่นหมายความว่าทุก1ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมจะมีคนเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ย8คนเป็นตัวเลขที่ฟังดูค่อนข้างน่ากลัวและน่าตกใจใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่อยู่ใกล้ตัวเราวันนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมทำร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง กับนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยเซลล์ทีพิฆาตค่ะกับศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
อาจารย์เป็นหัวหน้าคณะวิจัย Operation BIM
ครับ
หลายท่านคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีและอาจารย์ก็เป็นคนที่พูดถึงเรื่องของเซลล์ทีพิฆาต
ครับ
หลายท่านอาจจะเคยฟังอาจจะคุ้นบ้างแล้วแต่บางคนอาจจะมันคืออะไรกันแน่ให้อาจารย์อธิบายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ก็เป็นเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยครับเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ
ค่ะ
มีอยู่แล้วในร่างกาย แต่เรากระตุ้นมันขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้
ค่ะ
แล้วมันก็จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเท่านั้นเรามาดูภาพเลยนะครับที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ Killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเรา เราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็งเซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็งจะเจาะรูในเซลล์มะเร็งเพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมดเมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคปเซลล์ T พิฆาตเป็นสีเขียวเซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงินจะเห็นว่าเมื่อเซลล์ T พิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงินเซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที ขณะนี้เป็นภาพของเซลล์ T พิฆาตหลายเซลล์ร่วมกันช่วยกันจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นสีแดงเมื่อมีการปล่อยสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์มะเร็งแล้วจะปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นมาทุกครั้ง ในที่สุด เซลล์มะเร็งก็จะกระจายแตกออกไป ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงานเซลล์ T พิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็งเมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิรินเพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุดคณะนักวิจัยได้พัฒนาสารสกัดแอปโกแคปที่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 หลายเท่าและ TH1 2 เท่า ดังภาพที่เห็น ทั้ง TH1 และ TH17 ต่างก็ไปกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตให้มีความสามารถกำจัดมะเร็งด้วยอานุภาพที่สูงขึ้น